สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิงโคกหนองนาหน่อยๆของผมเนาะ วันนี้เป็นมือที่สองครับ มือแรกกัดไทยไปนิดนึงครับ วันที่สองก็นี่แหละครับที่ ขุดจากสระบางส่วนครับแล้วก็หลอกหน้าไม้ครับหลอกหน้าไม้ ด้านล่าง หลอกหน้าไม้ด้านล่างมาใส่หม้องนี้ เป็น หม้องนี้คิดว่าที่เป็นสวนครับ เฮ็ดสวนติดทางครับ เป็นสวนอาจจะปลูกกระท่อมอยู่นี่แหละครับ ปลูกอยู่แถวๆนี้แหละกระท่อม นะครับปลูกของอยู่ของกินไปเนาะครับเนาะ ถัดลงไปเป็นด้านล่างก็ จะเป็นแปลงหญ้านะครับพี่น้อง แปลงหญ้า ไม้ป่าผมก็ปลูกไว้เลยพี่น้องไม้ป่าปลูกไปแล้ว ปลูกปีที่แล้ว ต้นยางนาครับต้นพะยุงต้นยางนา เดี๋ยวจะหามาเพิ่มไอ้ สิปลูกหลากหลายอยู่ดอกพี่น้องปลูกห่างๆปลูกไม้ป่านะ จะเอาสะเดามาปลูกแล้วก็ไม้สัก <coughs> อันนี้ก็บ่ทันได้เริ่มงานนะมื้อนี้เนาะ กำลังเสาอยู่ <laughs> ผมก็เอาบรรยากาศมาฝากครับพี่น้อง สิเป็นโคกหนองนาพี่น้อง ตรงนี้ทางก็สิเฮ็ดทางเพิ่มครับพี่น้อง เห็นมันหน่อยไปเอาดินเทขยายไปข้างบนละ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งหม่องที่เขาหลอกหน้านะพี่น้องนะ <coughs> นี่ครับ สระจกเมื่อวานนี่หน่อยหนึ่งครับมาทันได้แล้ว ว่าย้ายจากสระไปจก ดินนานะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งดินนา เนี่ยมันก็เป็นแปลงหญ้าพี่น้อง เป็นแปลงหญ้านี่แหละ เวิ้งนี่แหละ ปลูกหญ้าบางส่วนแล้วแต่ว่าขาดน้ำ เสียน้ำอะ สิขุดสระก่อน นี่ครับแปลงหญ้าผมครับพี่น้อง <coughs> สีเป็นโคกหนองนาพี่น้องเอ้ย มีเป็นหลากหลาย อยู่ในแปลงนี่ครับ มีทั้งแปลงหญ้ามีทั้งไม้ป่า เนี่ยไม้ป่ากับไม้ธรรมชาติเห็นบ่พี่น้อง กลางๆอยู่เนี่ย วันนี้ผมก็สิเสริม สิเอาไม้สักมาใส่ เอาไม้ยางนามาใส่ ยางนาผมก็ใส่ไปแล้ว บางส่วน ประมาณ20-30ต้นได้มั้งยางนา เนี่ยยางนาพี่น้อง นี่ปลูกวัง 2 เดือนที่แล้ว เฮ้ยมาท่านถึง2 เดือนนี่ เริ่มใหญ่แล้วเริ่มสิแตกยอด ไอ้ทางฝุ่นผมโซนผมปลูกเป็นปีหนึ่งแล้วมันก็ ปีหนึ่งแต่ว่า บ่ใหญ่ปานใดซ้ำนี่แหละปีหนึ่ง <laughs> ฟังหน่อยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ปลูกห่างๆ เดี๋ยวถ้ามีน้ำก็สิเฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง <coughs> เฮ็ดให้มันสมบูรณ์แบบเนาะ เป็นโคกหนองนาแบบ นี่อีกต้นนึงครับ นี่กำลังแตกยอดขึ้นมา <laughs> นี่กระปูได้ประมาณมาถึง2 เดือนนี่ ปลูกวังปีกาพอกีกานี่แหละ เพราะว่าเบี้ยผมเพาะไว้หลายอยู่ แต่ว่าโซนนี้ ปลูกตั้งแต่เกือบปีหนึ่งอะละ โซน <coughs> บ่ทันได้เอาปุ๋ยเอาหยังมาใส่ปุ๋ยคอกเนาะ เนี่ยต้นพะยุงผมนะ ต้นพะยุงมีอยู่3 ต้น เนี่ย ซื้อเขามาปลูกนี่ปลูกเกือบปีหนึ่งอะไรนี่ บ่ตาย ปลูกไปนั่นไปนั่น ไอ้ยางนาก็ปลูกไปแถวนี่แหละปลูกห่างๆ ปีหนึ่งนี่บ่ทันได้เห็นผลดอกพี่น้องยางนาพวกยางนา นี่ต้นปีเกือบปีหนึ่ง <laughs> ประมาณ10 เดือนได้แล้วมั้ง ฤดูกาลฝนน่ะ ฤดูกาลฝนปีหน้านี่ อาจจะกลัวปีนี่ เดี๋ยวจะเอาอันนั้นมาใส่พี่น้อง เดี๋ยวให้แล้วเวียกก่อนเดี๋ยวงานจะเอาฟางมาใส่ นี่ <coughs> มีต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ใหญ่ เดี๋ยวฟางมาใส่คุ้มหนาดินไว้ นั่นอีกต้นหนึ่งพี่น้อง ปลูกห่างๆพี่น้อง ปลูกแซมเลย ไม้ดังเดิมของเขาอะเนี่ยไม้ดังเดิมของเขา มาก็ปลูกแซมเข้าไป นี่ อีกต้นหนึ่ง แต่ใบไม้นี่หลายๆพี่น้องเอ้ย พื้นที่นี่จะเป็นพื้นที่ที่เป็นแปลงหญ้า ตอนนี้ผมกำลังสร้างแหล่งน้ำอยู่ขุดสระ เดี๋ยวถ้าน้ำมันมีหลายผมก็บ่ต้องเจาะน้ำบาดาล ผมคิดผมในใจผมว่าสิเจาะน้ำบาดาลสิขุดสระเจาะน้ำบาดาล เห็นมันเป็นสมบูรณ์แบบนะใส่แผง โซลาร์เซลล์ เนี่ยนี่ก็ปลูก ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง เกือบปี นี่ก็แปลงหญ้าก็ปลูกตั้งแต่วัง ตุลาเนี่ยมั้งบ่ต้องบ่กี่กาแปลงหญ้านี่ บ่ทันได้สมบูรณ์แบบดอกมาขาดน้ำ <coughs> อันนี้ต้นหนึ่งยางนา <laughs> ปลูกต้นแซมแค่นี้แหละพี่น้อง นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้กำลังแตก ยอดขึ้นมาเลย กำลังแตกยอดใหม่ ไม้ธรรมชาตินี่ก็ ไม้ดั้งเดิมของเขาก็มีหลายอยู่ อีก 10-20 ปีข้างหน้านี่ก็เห็นเฮือนในหลังหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม่องเขาโกยหน้าดินนะ บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งตอน แต่ว่าเขาก็โกยบ่ทันแล้วดอกนี่พี่น้อง โกยบ่ แล้วน้อยนึง เนี่ย เห็นมันเป็น งานเดียวพี่น้องแต่ก่อนมันเป็นสองงานเนาะเห็นมันเป็น งานเดียวนี่ โกยออกไปเลิกเติบ <coughs> เนี่ยครับโกยไม้ครับ โกยประมาณศอกนึงได้มั้ง หมองได้เลยศอกก็มี หมองนี้ก็หมองโกยไม้นี่ก็สิเอาหน้าแรงนี่ครับจังน้อยนี่ก็ สิเอาปุ๋ยคอกมาใส่พี่น้องปรับหน้าดิน ให้มันปรับสภาพดินให้ได้เร็วที่สุด นั่นครับ งานเก่ามัน ก็คือเห็นมันเป็นงานเดียวอ่ะพี่น้อง <coughs> มันเฮ็ดได้เนาะเพราะว่า หน้าผมมันเป็นขันบันไดมันนั่นมันเปิดน้ำลงไป มันสิเปิดงานนี่แหละงานที่เฮ็ดแล้วนี่แหละมันสิเปิดไปได้ง่ายกว่า ทางอื่น ถ้าเปิดลงไปพุ่นได้ดีเพราะมันเป็น งานถัดไปก็เป็นต่ำลงไปอีก เนี่ยพี่น้อง <coughs> ลูกค้านี่ก็สิเอาออก เขียนปรับให้ เท่ากับ งานกลาง อันนี้มันหน้าผมมี3งานเนาะอันงานกลางนี่เห็นต่อเฟือง ปรับไปมันซ้ำกัน มื้อนี้ก็สิแล้วแหละปรับหน้าดินมื้อนี้ มื้ออื่นมื้อนี้ก็เกือบแล้วแล้วมื้อนี้แนมเบิ่งแล้ว มื้ออื่นอาจจะมาซ้ำเครื่องมือ ว่ามันเฮ็ดทางใหม่นำ เดี๋ยว ทางมันหน่อย ทางนี่มันหน่อยครับพี่น้อง เห็นบ่ ทางมันหน่อยเราก็ รถแล่นบ่ค่อยสะดวกเข้ากับที่เฮ็ดทางใหม่ ให้เขาเอามาเปอะให้เขาขุดจากนี่แหละมาเปอะ เป็นทาง แจ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวรอผลงานเนาะ แต่มีแรงน้ำไม่ขอเจ้าของมีแรงน้ำแล้วนี่ก็สิเห็นหยังก็สบายครับพี่น้อง สิเฮ็ดอยากเห็นหยังมองผมที่ถมมองนั่นพูนเห็นเป็นโคกมองนั่น ก็คือว่าสิปลูกผัก เห็นเป็นสวนนะพี่น้อง ปลูกแนวอยู่แนวกินประมาณนั้นแหละ เห็ดเทียงหน้าหน่อย นี่แหละพี่น้องโคกหนองนาโคกหนองนาผมครับพี่น้อง <laughs> ถ้ามีสาแล้วก็อีกหน่อยก็เอาปลามาปล่อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสบาย นี่ก็เป็นทั้งแปลงหญ้าเป็นทั้งแปลงต้นไม้ เป็นทั้งป่าไม้อะพี่น้องมันจะอยู่ในโซนเดียวกัน ข้างล่างก็เป็นหญ้าไป ข้างบนก็เป็นต้นไม้ไป ไอ้ผมก็เอามันมาปลูกเนี่ยพี่น้อง มันไอ้มือเสือ ปลูกแล้ว ดอกกระเจียวก็เอามาปลูกแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นกระเจียว ต้นกระเจียวที่ปลูกไว้ อันนี้แถวนี้ก็ปลูกหญ้าได้พี่น้องปลูกหญ้าได้นี่ แถวเนี้ยปลูกหญ้าหวานนะได้นี่ เดี๋ยวมัน กำลังแตกขึ้นมาเห็นป่ะ มันขาดแต่น้ำแค่นั้นเอง ขาดน้ำแล้วก็ขาดปุ๋ย เดี๋ยวเอาปุ๋ยคอกมาใส่ <coughs> ปุ๋ยคอกมาใส่ น้ำพดปุ๋ยคอกใส่นี่ก็2 เดือนก็ได้กินแล้วปลูกให้มันเต็มนี่แหละพี่น้องปลูกหญ้าเต็มแปลงนี่เลย เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งดอกกระเจียว ต้นกระเจียวที่ผมปลูกไว้ เนี่ยพี่น้อง นี่ต้นกระเจียว ปีหน้านี่ก็จะน่าสิเป็นดอก ปลูกหลายอยู่จะไป ปลูกแถวนั้นดอกกระเจียว แถวก็ผมก็จะหามาเพิ่มปลูกแถวนี้แหละปลูกเบื้องนี่แหละ แล้วในปงในป่ามาปลูก พื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นป่าอยู่แล้วป่าเดิม ตอนซื้อนาใหม่ๆแม่ผมว่า เห็ดออกเต็มเลยเห็ดออก แต่ก่อนมันเป็นป่าเนาะ มันก็บ่ถึงว่าป่าทึบนะเป็นป่าเป็นดอนๆอ่ะเห็ดมันหลาย อันนี้ผมสิให้มันเป็นหม่องนี้ให้มันเป็นแบบ คล้ายๆป่านะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นป่าทึบ คลิปนี้ก็เท่านี้นะพี่น้องนะ ไว้โอกาสหน้าผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่ง ไว้คลิปหน้าจะพามาเบิ่งไอ้ โคกหนองนาผมใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ